ถ่ายแล้ว
พร้อมนะ
ถ่ายแล้ว
ให้ป้าถ่ายนะ
ให้เขาถ่าย
อ่ะ มาครับผม
โอเคเลยพี่เดี๋ยวไม่ทัน
<laughs> ตากล้องของเรา ตากล้องของ
พี่มันถนัดเรียง
หมุนกล้องเตรียม
ตากล้องเทพนะครับตากล้องโคตรเทพมาก ตากล้องที่ทำตั้งแต่เกิด
ถ่ายให้เห็นมือด้วยสิถ่ายเห็นนะ
ตากล้องนี่คือทำตั้งแต่เกิด ทำตั้งแต่เกิดจนโตตอนนี้นะครับ โอ้
ตอนนี้แม่ก็จะทำไอติมผัดนะ
โคตรดัง ไอ้บ้าเอ้ย สัตว์
ตอนนี้มันแข็งจัดหน่อยพี่
อืมไม่เป็นไร
โคตรแข็งอะ ตากล้องไหวไหมครับ
เดี๋ยวเราได้ดีครับเมนูด้านบนเลยค้รับ
ไหวอยู่แล ว
เฮ้ยยังไหวเหรอ
เล็ก
เดี๋ยวได้เหนื่อย
รีบเช็ดเตาก่อน
เอาเลยครับ
เดี๋ยวก็ต้อง
เอาช็อกโกแลตค่ะ
เดี๋ยวได้เหนื่อยอ่ะ
อืม
ได้เหนื่อย เคยทำตั้งแต่เกิดใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราทำมา
ได้ครับสักครู่นะพี่
เฮ้ยยังได้อ่ะ ได้
แป๊บนึงพี่ตอนนั้นไฟดับเดี๋ยวพี่เขาขอทำแป๊บนึง
อ่ะ
อะไรดีครับ ถ้าไม่ทันมันมันม้วนไม่ได้เลยพี่
ใช่ใช่
รำลึกถึงอาชีพเก่า
หนูว่าแล้วดูจากมือแล้วใช่แหละ
เป็นสิบปีแล้วมั้งกลับมา
ได้
โอ้เก้าปีแล้ว
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยยังได้อ่ะ
เดี๋ยวน้องก็รวย
ไม่เป็นไรทำอันนี้ได้
<laughs> ทำไป
ช็อกโกแลตเทเลย
มันแข็งไวอะนะ
แป๊บนึงนะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวทำให้อะไรพี่
นี่ เอาป๋า บายบายพี่เคจบคลิปได้เลย
ได้เลยบ๊ายบาย